เตรียมกลับสู่ภูมิภาค Kalos อีกครั้งในตำนานบทใหม่ Pokemon Legends Z-A เกมที่แฟนโปเกมอนรอคอย คราวนี้เรื่องราวเกิดขึ้นใจกลาง Lumiose City เมืองใหญ่ที่กำลังอยู่ในโครงการปรับปรุงครั้งใหญ่ แต่ความสงบกลับถูกสั่นคลอนด้วยพลังลึกลับจาก Zygarde เกมนี้เปลี่ยนโฉมการต่อสู้เป็นเรียลไทม์แอคชั่นโปเกมอนสามารถเคลื่อนไหว หลบหลีก และใช้ท่าโจมตีอย่างอิสระ พร้อมระบบ Mega Evolution ที่กลับมาอีกครั้ง แถมยังมีโหมด z a royale สุดดุเดือดในยามค่ำคืน ให้ผู้เล่นปะทะเทรนเนอร์แบบไม่ทันตั้งตัว ผู้เล่นจะได้เริ่มต้นการผจญภัยกับ 3 โปเกมอนเริ่มต้น Chikorita Totodile และ Tepig ก่อนออกเดินทางไขปริศนาความพินาศของโลก และต่อกรกับโปเกมอนที่ Mega Evolve จนควบคุมไม่อยู่ เกมยังมีโหมด Battle Club สำหรับ Multiplayer รองรับสูงสุดถึง 4 คน แข่งกันจับและต่อสู้เพื่อไต่อันดับ บวกกับการปรับแต่งตัวละครที่ละเอียดกว่าที่เคย นี่คือก้าวใหม่ของซีรีส์ที่พร้อมวางจำหน่าย 16 ตุลาคม 2025 บนทั้ง Switch และ Switch 2 ครับ